ข้อกลมเหมือนดังโคช้าง เอวบางเหมือนยางรถยนต์ รูปหล่อดังตอไฟลน หน้ามนเหมือนเคียงน้อยซอยชา เคียงน้อย เคียงน้อยซอยหยัง ซอยชา เคียงน้อยเคียงน้อยซอยชา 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 เคียงน้อยเคียงน้อยซอยชา
และตอนนี้นะคะเบลล่าอยู่ที่หอภาพยนตร์นะคะ และอยู่ตรงที่ตราประทับนะคะ เป็นลานที่เรียกว่าลานดาราเนาะตรงนี้ก็จะมีตราประทับของดาราในอดีตนะคะเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้ก็อยู่กันที่ ตราประทับของคุณอมราอัศวนนท์ค่ะ
เบลล่าชื่อเบนนะเบลล่าฉันชอบชื่อเขามากเลยแองจี้เพราะสะกดเบนอะสระเอบอใบไม้ยอหญิงแล้วก็อีล่าเออ
ล่า ตอนนี้แม่ปุ้ยสั่งให้ add ไลน์ก่อนนะคะ add ไลน์ก่อน รับไลน์แม่ปุ้ยหน่อยนะคะ
มาหรือยังเฮ้ยเบลล่าเธอมาในรูปป้าอมราเลย
ว้า ว
ฉันจะเชิญคุณแม่ไปดูด้วย ดูซิว่าเอ่อหนูเนี่ยเบลล่าซึ่ง cover เป็นท่านเนี่ย ท่านจะได้ปลื้มใจไงนะ โอเค congratulations ค่ะ
คุณแม่ปังมากนะคะ ทุกลุควันนั้นที่วิดีโอคอลก็เหมือนแบบนี้เลย เป็นกำลังใจให้คุณแม่เบลล่านะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในดวงใจก็น่าดูต้องรอติดตามแบบเราเราชอบคนที่เป็นแบบที่ถ่ายรูปขาวดำอ่ะอันนั้นก็เก๋เหมือนกันอืมคุณอมราใช่เก๋มากเนาะ
สวัสดีค่ะฝากน้องแอนเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะสองเจ็ดด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกั
เออ เออขอบคุณนะคะน้องแอน
น
แฟนๆที่รักคะ นี่นะคะ พูดจากใจนะคะ ก็ขอให้ทุกคนคิดว่าชีวิตเนี่ยมันมีความหมาย แล้วมันไม่ยืนยาวมาก เพราะฉะนั้นทำให้ทุกวันทุกวันที่ผ่านไปให้มีความสุข โดยคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะไปไหว้พระ วันนี้เราจะทำกับข้าว วันนี้เราจะไปช้อปปิ้ง อย่าให้เวลาที่มันไม่ไม่ให้ผ่านไปโดยไม่ทำประโยชน์กับตัวเอง